สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi student นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ Good morning student ค่ะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชา ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเลย วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขค่ะ เรื่องตัวเลขของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับตัวเลขหนึ่งถึงห้ากันนะคะว่าภาษาอังกฤษของเราหนึ่งถึงห้าเราอ่านออกเสียงว่าอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าตัวอักษรนะคะ หรือว่าคำศัพท์คำว่าหนึ่งถึงห้าภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มจากเลขแรกนะคะ ก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง เด็กๆคะเลขหนึ่งนะคะ อุ๊ย หรือว่าตัวอะไรเอ่ย กระโดดขึ้นมา กบนะคะ เด็กๆดูซิว่ากบของคุณครูเมย์มีกี่ตัวคะลูก กบของเรามีทั้งหมดหนึ่งตัว อ่าหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะ O N E one นะคะ เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ one แปลว่าหนึ่งนั่นเอง โอเคค่ะ one หนึ่งนะคะ ก็คือมีกบอยู่หนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อุ๊ย อันนี้คือตัวอะไรคะลูก ปู อ่า เจ้าปูนะคะ เจ้าแครบปูของเรา ปูของเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ มีทั้งหมดสองตัว อ่ะ สองตัวนะคะ ภาษาอังกฤษว่า T W O two แปลว่าสองนะคะ เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ two แปลว่าสองค่ะ ก็คือมีปูอยู่ทั้งหมดสองตัวนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ อ่า เป็นรูปตัวอะไรนะ ว้าว ตุ๊กตาหมี เด็กๆคะ ตุ๊กตาหมีของเรามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย อ่า มีทั้งหมดกี่ตัวไหนนับพร้อมกันสิ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีทั้งหมดสามตัวนั่นเอง ตุ๊กตาของเรามีทั้งหมดสามตัว สามภาษาอังกฤษนะคะ สะกดพร้อมกัน T H R E E three แปลว่าอะไรคะ สามนะคะ เลขสามของเรานั่นเอง อ่ะอ่านทบทวนอีกครั้งค่ะ three three แปลว่า สามนะคะ ของเรามีตุ๊กตาหมีทั้งหมด สามตัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นรูปอะไรนะ ว้าว เจ้าหมูนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูเมย์ดูได้ไหมคะว่าเจ้าหมูของเรา มีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก อ่าลองนับดู ทั้งหมดเท่าไหร่คะ สี่ตัวนั่นเอง สี่นะคะ ภาษาอังกฤษว่า F O U R four four แปลว่า สี่นะคะ เลขสี่ของเรานั่นเองอ่าแสดงว่าอีกครั้งนะคะ ลูกทบทวนนะคะ อ่านว่า four four แปลว่าสี่นะคะ หมูของเรามีทั้งหมดกี่ตัวลูก สี่ตัวนั่นเอง very good เลยนะคะ ต่อมาเลขสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะลูก เลขอะไรคะ อ่า เรามาดูก่อนว่าตัวอะไร น้องหมาอ่ะเด็กๆดูซิน้องหมาของเรานะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวนะ อ่า น้องหมาของเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะ ช่วยกันนับสิลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มีทั้งหมดห้าตัว ห้า ภาษาอังกฤษว่า F I V E five five แปลว่า ห้า นะคะ อ่ะ ออกเสียงอีกครั้งนะคะลูก เราอ่านว่า five แปลว่า ห้า นั่นเองค่ะ เรามีน้องหมาทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ เก่งมากเลย อ่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็มีใบงานให้เด็กๆได้ลองทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากใบงานแรกอันนี้นะคะ เป็นของวิชาภาษาอังกฤษในวันศุกร์ที่ ห้า ของเรา โจทย์ของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆจับคู่โยงเส้นคำศัพท์นะคะ แล้วก็รูปภาพตัวเลขให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูเมย์ก็อยากให้เด็กๆได้ลองนะคะ ดูไปพร้อมๆกันก่อนนะ อันแรกนะคะ คุณครูเมย์จะทำให้ดูเป็นสองข้อนะ และเด็กๆไปทำที่เหลือเองนะคะ เป็นการทบทวนเนาะ อันแรก F O U R four four แปลว่าอะไรคะ Four แปลว่า สี่นั่นเองอ่ะเด็กๆก็มาดูด้านขวามือนะคะ อันไหนคือสี่ อ่ะนับพร้อมกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นให้เด็กๆลากเส้นมาเลย จากคำว่า four มาหารูปภาพที่มีสี่ตัวนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะ ข้อที่สองอ่ะตัวอย่างข้อที่สอง T W O two two แปลว่าอะไรคะ สองอ่ะเด็กๆลองมาดูด้านขวามือสิลูกว่าอันไหนมันมีสองตัว ระหว่างหมีมีสองตัวไหมนะ หนึ่งสองสามถูกต้องไหมคะ อ่ะไม่ถูกต้องอ่ะเด็กผู้ชายมีกี่คนนะ หนึ่งคนอ่ะไม่ถูกต้องอ่ะต่อมา อันนี้มีกี่อันคะ มีน้องแมวกี่ตัวลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าถูกต้องไหมคะลูก ไม่ถูกต้องและอันสุดท้ายมีนกฮูกกี่ตัวคะ นับหนึ่ง สองอ่า two สองนั่นเอง เพราะฉะนั้น โยงมาหาเจ้า นกฮูกเลยนะคะ แบบนี้อ่าคุณครูเมย์ขอโทษด้วยนะคะพอดีลากเลยเส้นเนาะลูกเนาะอ่ะเด็กๆคะต่อมานะคะคำนี้อ่านว่า five นะคะ five แปลว่า ห้าอ่า one แปลว่า หนึ่งและ three แปลว่า สามนะคะ เด็กๆก็สามารถโยงเส้นตามจำนวนตัวอักษรนะคะ หรือว่าตามคำศัพท์ได้เลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปคุณครูเมย์ขอทบทวนอีกครั้งนะคะ เลขนี้คือเลขอะไรลูก เลขหนึ่งภาษาอังกฤษว่า one นะคะ one อ่า อันนี้เลขสองภาษาอังกฤษว่า two two แปลว่าสองค่ะ อันนี้เลขสามภาษาอังกฤษว่า three three สามต่อมา เลขสี่ภาษาอังกฤษว่า four four แปลว่า สี่นะคะ และสุดท้ายเลข ห้าภาษาอังกฤษว่า five five อ่า อีกครั้งนะคะ one two three four five นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ลองนับนิ้วเราดูนะคะ one two three four five นะคะ นิ้วของเรามีทั้งหมด ห้า นิ้วนะคะ ต่อมือหนึ่งข้างนะ แต่ถ้าสองข้างจะเป็น สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นการทบทวนตัวเลขของเราในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ หนึ่งถึงห้า ง่ายๆ ให้เด็กๆหมั่นทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye see you next time นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย